เฮ้ยทุกคนเลยดูดิก็คืออันนี้เราเอามาจากไหนเอามาช่วยกันเนาะแล้วคิตตี้อ่ะเฮ้ยคิตตี้มาได้ไงอ่ะ นี่นายเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดเหรอหรือนายให้ใครมาช่วย นี่อันนี้มันเอามาจากไหนนะ แล้วก็คนกดที่กระเป๋าหรือเปล่า น่าจะใช่อ่ะเมื่อกี้เราอะสุ่ม อ๋อคนกดมาที่ไอ้ตัวเนี้ย เอาสีม่วงๆแล้วก็เอากี่อันดีอ่ะก็มีบัตร5 อัน หมูแกะเลยดูอุ้ยได้มีอุ้ยคนน่ารัก แต่ได้มันเป็นตัวคิตตี้อ่ะไหนตัวคิตตี้ตรงไหนเออ เฮ้ยอุ้ยนี่ไงจะเอาตัวนี้ หนูอยากได้เป็นไอคิตตี้ตัวแบบอันนี้เป็นคิตตี้ลูกผู้ชายแล้วก็คิตตี้ลูกสี สวยนะก็อยากได้เป็นพนักงานด้วย ก็อยากได้คิตตี้ตัวซัม แต่มันก็เป็นตัวธรรมดา เอาตังค์ อ๋อบัตรต้องซื้อบัตรก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเราลง600 บาทจะซื้อบัตรกัน เราซื้อการ์ดได้อยู่เนาะ ไหนซื้อการ์ดตรงไหน นี่ไงซื้อการ์ดเนาะเห็นเรามี100เพชรก็เลยซื้อไปให้หมดเลย ตอนซื้อไปให้หมดจะซื้อไป5 อัน ตันหมด เพชร0 บาทนั่นเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกัน เราได้สุ่มแล้วจะต้องไปที่กระเป๋าอ๋อนี่ไงตรง นี่เรามาสุ่ม5 อัน อยากได้ นี่ไปเหรอ คิตตี้คิตตี้ ฉันชอบคิตตี้ น่ารัก มันเป็นตัวที่ฉันชอบ มันก็จะสุ่ม5 อัน มาแต่ว่าประเด็นฉันหาก็ เฮ้ย เฮ้ ฉันสุ่ม1 อันก็ได้ ไหนลองดู ก็จะเป็นอัน ทำอันซื้อไม่ได้อ่ะ ซื้อ3 อันไม่ได้เนาะซื้อได้แค่1 อันนั่นแหละ บัตร0 อัน จะดู นี่คิตตี้ไอคิตตี้ผู้ชาย นี่บัตรหมดแล้วแถมไม่มีอะไรซื้อด้วย ลองดู คนจะมา เพิ่มไหม หาการ์ดก่อนแป๊บนึง เอาการ์ดอะไรออกมาก็เอาตัวนี้ไง เอาออกมาเร็วเร็ว เอามันออกมาเร็วเฮ้ย ตี้เลือนหายไปไหนอ่ะ เอาคิตตี้เลือนน่ะ ตี้เหลือน ไว้ใจเลยใช่ไหมคิตตี้เลือนหาย สงสัยคิตตี้เหลื เอามาก่อน เก็บ อุ้ยเดี๋ยวคิตตี้เรือนหายไปไหนอ่ะ มีกล่องเดียว นี่เหรอ มีการคิตตี้เร็วจังอ่ะไม่เคย เอ้ยทำไม โอ้ยได้มา 9,000 บาทได้แค่เหรียญไม่ได้อะไร เราก็อยากได้เป็นไอตัวนี้ก่อนนะ เอามาไม่ได้ ไม่ใช่เลย เดี๋ยวคิตตี้ตัวแบบนี้ เอาคิตตี้เหลือนะหรือว่าต้องลบไอตัวนี้ออก ไปอ่ะแล้วก็ลบไอตัวนี้ออกไป เดี๋ยวลบมันกี้ออกไป เรามันกี้ออกไป มันกี้ตัวนี้เป็นตัวไหนครับนะคะ คิตตี้เหลือแต่ว่ามันมีคิตตี้ธรรมดาด้วย แต่ว่านั่นเขาเอาอะไรไหม เฮ้ยเหรียญไงไม่เก็บ หาเก้าอี้ให้แน่นก่อน อุ้ยกระต่ายมา มีไฟ คนเข้าไปนั่งเอาโอ้ย เดี๋ยวคนอย่ามาร้านเราอุ้ยจะไปเอา ทุกคนค่ะวางเก้าอี้ยังไงวางเก้าอี้ วางเก้าอี้ท่านไหน วางโต๊ะนี่ไง อ๋อนี่ไง เราวางเก้าอี้กัน วางเก้าอี้ไม่ได้อ่ะ นี่อะไร ไม่ได้ บาท เฮ้ยนี่เอาตัว อ๋อเก้าอี้เรายังไม่ซื้อหรอ เราซื้อเก้าอี้ที่ไหนเราซื้อ เก้าอี้ไหน ซื้อเก้าอี้ไหนได้ไหม คิตตี้เหรอ คิตตี้เป็นคนบอกเองเนาะ เราจะ เอาไว้ เรามันไม่เก้าอี้แล้ว คนเต็มอยู่ทำไมให้ครบ ก่อนเอาขึ้นไป เอามาต้มก่อน เร็วเอามา กินแล้วอร่อย เก้าอี้นี้แบบไม่หมดแล้ว ได้ตังค์เยอะมากเลยอะ นี่นายทำงานดีมากคิตตี้ก็ดีนะ คิตตี้น่ารักตามตบเลย <laughs> ชอบคิตตี้อ่ะส่งคิตตี้เธอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเอาตังไปก่อน เข้าไหมอ๋อ นึกว่าคิตตี้จะเข้าอ่ะ เก้าอี้เต็มเหรออ๋อเก้าอี้เต็ม เก้าอี้เต็มก็นั่งได้ อ๋อนี่ไงนั่งในคนหนึ่ง นี่คนหนึ่ง ถ้าเกิดได้ไอ้ตัวเนี้ยเอ้ยมีคนนั่งเหรอ หน้าตัวนี้เหรอ เขาอ่านหนังสือที่ไหนก่อน นี่ไง เปิดดูดิ ฮะ ได้อะไรอยากได้ 3F 3F คือรวยสุด ไม่ดีเลย จะเข้ามากันอีกเหรอ เข้ามาได้คนหนึ่งก็นี่ไง อ๋อไม่ได้ เข้ามาหน่อยเข้ามา เดี๋ยวเราจะ เห็นเลย นี่เลย หาสมุดก่อน เฮ้ยมีคนไปแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวเอาให้เขานั่งด้วย ตรงนี้นั่งได้แต่ไปเรียกเขาก่อน มาเร็วเอามีคนนั่งเหรอ เร็วมีคนนั่งเหรอ ฮะ ใคร ทุกคนเรากำลังกดสีฟ้าเราจะเหมือน พนักงานเนาะ เนี่ยเลย นี่เหรอเรากดดูสิ แต่เราทำให้เอง โอเคเขาทำให้เอง เฮ้ยไม่เหนื่อย อัตโนมัติอ่ะ แต่เขาอัตโนมัติให้เองเลย อย่าเพิ่งอัตโนมัติคือแบบ เร็วๆนะ ไปเรียกลูกค้าก่อน เขาเข้ามาก่อนเอา แต่ว่าเราต้องทำให้ลูกค้าก่อน เร็วไป เข้ามาเร็ว เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน เข้ามาก่อนเลยเดี๋ยวเราจะต้นค่ะ